สนับสนุนโดย
มิยาบิไคเต็น ปิ้งย่างบุฟเฟ่สายพานสไตล์ญี่ปุ่น
ท่านผู้ชมครับ กลับมาในรายการแหล่งข่าวรอบเกาะทาง ideatv แปด
ค่ะ
ช่วงแหล่งตายบ่ายใจ ก็จริงๆแล้ววันนี้พอแหล่งตายบ่ายใจเสร็จปั๊บเนี่ยจริงๆจะมีพี่มงอาจารย์มงคลรัตนาด้วยไปหมองแต่เนื่องจากวันนี้จะต้องไปประชุมแกจังหวัดนครศรีธรรมราชขับรถไปเองระหว่างเดินทางตอนนี้กำลังเดินทางนะครับก็
ค่ะ
ขอเดินทางปลอดภัยนะไปหมองมาก็เป็นห่วงเราทีมงานเป็นห่วงเลยครับขอเดินทางปลอดภัยเพราะว่าฝนตก
ค่ะ
ขยับกันแล้วว่าขับรถอย่าเร็วฝนฝนแบบนี้นะครับก็ให้เดินทางข้ามไปแล้วก็กลับด้วยความปลอดภัย
จ้ะ ค่ะ
นะครับ ทีนี้เรื่องตายบ่ายใจอ๋อมันยังมีอะไรบ้างเลยอ่ะ
เร่งใจบ่ายใจเลย
ไม่สปอนเซอร์มียังไม่ได้ไม่ได้ไหมไม่แล้ว
อ๋อ ยังเลย
อ๋อ
ยัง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 สปอนเซอร์ช่วงนี้ก็คือวิชิตขาแค่ค่ะ
อ่ายัง อ่า
เรื่องรางรถต้องยกให้เรา
ครับ
ให้ยะไม่น่าลืมชาไปลาว
จ้าไปแล้ว
จ้าไปลาวค่ะช่วงป้นป้นว่างนี่ค่ะ
ยังมี
รถอาจจะทกโครกเรืออะไรก็แล้วแต่พี่หน่วย
เออ ครับ
เอาไปเลยที่วิชิตขาแค่เขาลางให้อย่างเคลือม
ครับ อืม
ค่ะ
ตั้งรางตั้งดูดฝุ่นตั้งเช็ดแล้วก็มีเขาเรียกอะไรน้ำยาสำหรับ
อ่า คัดคัด
เอ่อเอ่อเคลือบคัดเคลือบ
ขัดเคลือบ มีทุกอย่าง มีทุกอย่างค่ะ
คือถ้าคือคือถ้าคัดซี่มันคัดใหญ่เลยอันนั้นอีกแบบนึงแต่
คือหม้อไส้ หม้อไส้กระหลังได้นะ
อ่าล้างได้ นะครับแต่ว่าถ้าคัดซี่ธรรมดานี่คือคือลงน้ำมันคัดธรรมดาแต่ถ้าคัดซี่แบบแบบแบบหยอกใจเลยก็คือต้องมีเครื่องคัดอันนั้นอีกแบบนึงแล้ว
อ่า กัดที่นี่ไม่ใช่กัดที่จะวิวันนะ
เออนี่กล้องผีทั้งคัดผือก็ไม่ก้าวแล้ว
อ่ะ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 
<laughs> ตีดีวันนี้นะครับเอามาว่าเรื่อง
อ่ะ ทีนี้นอกจากนอกจากเดี๋ยวแต่ยังมียาบิแล้ว
โอ้ยังมีบีอ๋อได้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 มียาบีอืม
เออมียาบิมียาบิไข่เต้นเปิดแล้วที่เอ่อโฮมโฮมอะไรก็โฮมเวิร์ก
อืม ครับ โฮมเวิร์กอ่าครับมียาบี
เออ ไป ไปกันได้เลยเพียงทันละสามร้อยสิบเก้าบาทเท่านั้นช่วงนี้นี่มีโปรโมชั่นอยู่รู้สึกว่าจะเป็นสามทันฟรีหนึ่งทันนะ
ครับ อืมอืม
นั่นเปิดเลยวันที่สิบห้าอ่า
ได้ได้ มียาบีนะ เออเอาเอาเวลาว่างกัน
ค่ะ โฮมเวิร์กภูเก็ตชั้นหนึ่งค่ะมิยาบิไข่เต้น
น้องยุ้ย อืมให้เวลาว่างกันวันน้าออฟด้วยยุ้ยด้วยนะไป
เป็นการไปหนังยางสไตล์เกาหลีมีวิ่งมาตั้งใส่พานร้อยแน่นอนเลยเราเตรียมปรุงไว้แล้วนี่โรนานแล้วโรได้วันละ
น่าร่อยนะ ร่อยนะเออ ได้ได้ได้ไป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 นัดนัดกันวันน้าออฟด้วยไปจะล่องเอ่อด็อกเตอร์ที
<laughs> เออรับเออไปต้องด็อกเตอร์ด็อกเตอร์เขาเรียกแบบเต็มเต็มไว้ได้เขา
ไม่ได้เอ่อไม่ได้จะล่องด็อกเตอร์ที เอ่อ
มาหา
ดุษฎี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 บัณฑิต
อ๋อเรียกว่าทฤษฎีบัณฑิตอ่าค่ะ ก็แสดงความยินดีกับด็อกเตอร์คนใหม่ของเราด้วย
เอามาว่า
ช่วงหน้าด็อกเตอร์อำนวยกุมารเด้อ
เอาแรงตายบ่ายใจ
ค่ะ อ่ะทีนี้ไปกันที่ช่วงของแรงตายบ่ายใจวันนี้กับมาได้เลย
อืม คืออันนี้ถ้าอ่านธรรมชาตินี่คือทัว
ถั่ว
ทั่วนั้นทั่วนั้น
ถั่ว
ทั่วถั่วเหรียญ
ถั่วเหรียญ
ทีนี้ต้องแยกให้ออกระหว่างถั่วเหรียญ
กับ
กับตัวเหรียญ
อ่า
ตัวเหรียญเนี่ยเป็นเสลียงเอ็นไม่เวลาเขากินพักกันเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเรียกว่ากิวอองที่สำหรับที่ประทับกิวอองนั้น
อ่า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  กิน อ่าอ่าอ่า
นั่นก็เรียกตัวเหรียญ ตัวเหรียญคือเสลียงใหญ่สำหรับถ้าเป็นเป็นการเดินทัพของของกษัตริย์จีนสมัยก่อนก็จะ
อ่าหนึ่งเขาเคยเรียนนั่งจีนเลยนั่งจีนอ่ะอ่าอ่า
ก็จะประทับในตัวเหรียญอ่านั่ง อ่าจะมีแตรนำหน้าปู
เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าที่เอ่อไปไปไปห้ามไปห้าม
อ้ามเกล
ห้ามเกลเออห้ามเกล
เกลอ่าแต่ว่าแต่ว่าตัวเลียนเนี่ยไอ้เกลนั่นคือที่ประทับขององค์พระต่างๆเทพต่างๆแต่ตัวเหรียญนี่สำหรับกิวของเตเตก็คือเป็นเป็นตัว
ค่ะ อ๋อคือเฉพาะว่าจะตัวเหรียญนี่
อ่าเป็น ย่อยเลยตัวอันนี้เป็นประธานเลยเป็นประธานเป็นคือเป็นกษัตริย์เลยแหละอ่าซึ่งที่นี่ครับ
อืม อ่าค่ะ
นั่นตัวเหรียญซึ่งอันนี้ถั่วเลียนถั่วเลียน
ถั่วเรียนนี่อยู่ว่ามันมาจากคำเพี้ยนไหมเอาทุเรียน
น่าจะนี่เราว่าทุเรียนกับถั่วเลียนเนี่ยไม่รู้ว่าใครมาก่อนอ่าระหว่างถั่วเลียนกับทุเรียนนี่ใครมาก่อนเพราะว่าถั่วเลียนนี่แปลว่าทุเรียน
เออ
วันนี้กินมาแล้วรู้รู้เหมือนกันว่าวันนี้ผีมันหนังเร่อเร่อได้ที่เออเดี๋ยวเรียนเร่อเดี๋ยวเรียน
เออ เออเรอเนี่ยเรียนเรอเนี่ยเรียน
เดี๋ยวเรียน เร่อเดี๋ยวเรียนอืมเดี๋ยวเร่อเดี๋ยวเรียนอยู่
อ่า ตัวเลียนก็คือตู้เรียนพอไปบัตรตั้งกี่ล่ะยูเรียนดูเรียนคืออยู่ว่ามันน่าจะเป็นคำเพี้ยนนะ
เออ เออดูเรียนดูเรียนไป น่าแต่ไม่รู้ใครมาก่อน
อ่าแต่ไม่รู้ว่าเคยมาก่อน
ระหว่างทุเรียนกับถั่วเหรียญ
แล้วก็
แล้วว่าโกรธความก็ไม่โกรธโกรธถ้าความอยู่ช่วยช่วยให้ข้อมูลที่โกรธอย่างนั้นเนี่ยไม่รู้ความอยู่ไหมวันนี้แก
อ่ะ ก็รถ เออ
อืมถ้าความอยู่ช่วยโทรมาให้ข้อมูลที่
วันนี้เปมองไม่อยู่
แต่มองไม่หนักคน
<laughs> ไม่รู้ตั้งไกล
ไม่รู้ตามเคยเออ
โอ้ยตั้งมาตัวเหรียญกับตูเรียนเอ๊ะเอ๊ะ
เออ ครับ
ตัวตัวเหรียญกับทุเรียน
เอ่อตัวเหรียญกับทุเรียนเนี่ยว่าอะไรมาก่อนดูเรียนดูเรียนด้วยอ่า
อะไรมาก่อน ดูเรียนดูเรียน
ดูเรียนก็ใครมาก่อน หรือว่าเป็นผลไม้ที่จากเมืองไทยเราเรียกทุเรียน
<laughs> เออ
มันมันความหมายมันทุเรียนมันมันมันมีมาได้หรือ
อ่ะ
ใช้ต้องเรียกทุเรียนนะมันจะมีหลักทรัพย์ที่มาเหมือนกันแล้วทำไมต้องเรียกทุเรียน
หรือว่าตัวเหรียญหรือว่าตัวเหรียญมาก่อนเพราะว่ามันลักษณะคล้ายทั่ว
แล้วนี่ทำ ทำไมต้อง เออเออ นั่นเลยเราว่าเราว่า
เพราะว่ามันคล้ายทั่ว
เราว่าอะไรมันเปลี่ยน
ทั่วมันก็ต้องปอกรอออกมาปะนั้นใช่ไหมแต่ว่าอันนี้อาจจะถั่วเหรียญ
เออนะ น่าจะวิเคราะห์ อันนี้เราวิเคราะห์เองนะครับไม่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 ได้มีมีข้อสรุปอะไรที่แต่ว่า
ถั่วเหรียญ มันอะตัวหลีส่งตัวอะไรนี่ใช่ไหมแต่อันนี้ตัวเหรียญ
เออ ซึ่งแมทมันขายขายทั่วแล้วนะแมทแมทแมทเรียนแมทเรื่องเรื่องแมทไหนนะ
เออ อ่า อ่าซึ่งทีนี้ก็เลยเรียกว่าตัวเหรียญพอมาตัวเองก็เป็นตู้เหรียญ
อืม เออนะมันก็เป็น
อาจจะจ่ายอาจจะจ่ายซึ่งบอกว่าพอรั่งมาเมืองไทยแล้วไอ้นี่อะไร
ก็น่าคิดเหมือนกัน ดูเรียนดูเรียน
ตู้เรียนดูเรียนเออ <laughs> อันนี้อันนี้มั่วกันนี้
ดูเรียนดูเรียน เออดูเรียน
<laughs> อันนี้ไม่ได้มี
ดูเรียน
พจนานุกรมจากอะไรมาเป็นการเอ่อเขาเรียกว่ารับรองรองรับแต่เรามั่วกันนี้นะตามภาษาเราเนี่ย
ใช่ ใช่ มั่วกันเอง อันนี้พจนานุกรมฉบับ ideatv แปด
อันนี้ก็ต้องคือเอาแต่ว่าถ้าสมมติว่าเคยที่รู้หรือว่าบันพรื้นี่
เออ เออเออ
สามารถที่จะบอกเราก็เข้ามาได้เลยนะพี่ด้วยนะเพื่อที่จะเป็นการให้ความรู้กับทางทางเราแล้วก็ทางบ้านด้วย
ครับ ครับ อืม ช่วยที่นะครับท่านผู้ชมทางบ้านถ้ามีความรู้ โกโรธยานัดหรือว่าใครก็แล้วแต่ถ้ามีความรู้
เมื่อคืน นั่นนั่นนั่นเมื่อคืนกินทุเรียนร้อนในนอนไม่หลับเฮ้อ
อ่า
ยุ้ยก็อยากกินเหมือนกันนี่ทุเรียนนี่แต่แต่แรกเราผลไม้ทุกชนิดชอบทุเรียนว่าเพื่อน
อืม
ชอบกินเรียนว่าเพื่อนนะ
แต่ว่าบางแต่ว่าบางบางคนนี่เขากินไม่ได้ร้อนในนี่มันแต่ว่าท่านผู้ชมเขียน
อ่าอ่า
ข้อความมา นอนร้อนในบางคนกินทุเรียนค่าย
จริงเหรอ
บางคนกินเลี้ยนแล้วไปกินเหล้ากัน
อ่า
บางคนกินเลี้ยนไปกินเบียร์กัน
อ่า
ตายนั่นเคยมีแล้วนะตาย
ตายตายตายมันมีมันมีมันมีอันนั้นมันเกินไปแต่ว่าแต่ว่าอยู่นี่กินช่องน่วยแบบว่าหม่อนทองช่องน่วยก็ไม่ปรือ
มีแล้ว เออ โอ้ร้อยนะ
กินได้กินได้ที่แบบว่ากินคือว่าพอว่ากินปุ๊บไปชั่งน้ำหนักเลยขึ้นโลนเลยนี่
ขึ้นนะเออ
<laughs> คือกินกินแต่ว่าไม่ไม่ไม่เป็นไร
นี่ปกติคนกินทุเรียนแต่จริงต้องไม่ไม่พร้อมเลยนี่
อ่าแต่เขาบอกไม่เป็นไรแต่ว่าเออแต่ว่ายังไม่อ้วนแต่ว่ากินได้ช่องไรไม่เป็นประหยัดเลยไม่ได้ท่ายที่
อืม คายปางนะวะ
<laughs> ไม่ได้ท่ายประหยัดที่กินเข้าไปกับประหยัดกินหมด
ลูก ลูกวางไม้คายปางคายปาง
ไม่ไม่ไม่
คายปางนี่คือ <coughs> ก็ไปกับคายปางนี่มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบลำไส้กินเต่าไรเต่าไรก็ไม่อิ่ม
เอออันนั้นไม่ใช่แล้ว
กินบน เออพอกินหนังสักพักเหนื่อยแล้ว <laughs> เหนื่อยแล้วแล้วเนี่ยเมตาเออว่าช่วยกินข้าวกันแล้วที่พอกินเสร็จปั๊บเมตาอย่างนุ่มไหมเหนื่อยแล้วแล้วนั่นก็เรียกคายปางกินไม่ยึดดิกินแล้วไม่ใหญ่ๆกินแล้วไม่ใจอ้วนกับเปือนก็พ่ออยู่แบบนั้นแหละพ่อบัวโบงอยู่แบบนั้นแหละ
ค่ะ กินกิน เออเออเออ กิน ถ้าเป็นเด็กแล้วไม่เด็กๆก็ว่าเป็นประหยัดแต่ว่าไม่ไม่ใช่หรอกไม่จริงหรอกแต่ว่ากินแต่ปล่อยตัวจริงๆก็อ้วนนั่นแหละแต่ว่าอันนี้เรา
อืม อืม
ดูเล่
แต่ว่ากินกินทุเรียนนี้เขาบอกคนกินทุเรียนนี่นะถ้าว่าคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ โรคตับเนี่ย
อ่ะ
<coughs> มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคตับเนี่ยอาจจะเป็นไขมันในตับสูง
อ่าอ่าอ่า
หรือว่าจะเป็นเบาหวานอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
ถ้ากินทุเรียนเนี่ยเช้าเช้าตื่นถึงนี่ขี้ตาออกมาเรื่องมันเหมือนเยอะเรียนเลย
จริงเหรอ
ก็แบบนั้น
อ่ะ
มาแล้ว
ค่อยค่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอำนวย
อ่ะร้อยโกโรจานัทช่วยไข้คอของใจที่
ตัวเลี่ยนกับตัวเลี่ยน
ทัวเอ่อระหว่างคำว่าทัวทัวเหรียญกับทุเรียนนี่คำไหนมาก่อน
ก็หวาทอเหรียญไม่ใช่ถั่วเหรียญนะ
ทอเหรียญใช่ไหม
กูรูกูรูใหญ่มาวะ ถั่วเหรียญไม่ใช่ถั่วเหรียญ
ทอเหรียญใช่ไหม
เออเขาบอกอย่างนี้ผีมาก่อนเพราะว่าเมืองจีนมันไม่มีทุเรียน
อ่า
อ๋อครับ
คนจีนก็มาฟังคนไทยพูดว่าทุเรียนทุเรียนเลย
ทอ
อ๋อ
โอเหรียญ
อ๋อ
ทอเหรียญ
อันนั้นไม่มีคำในไล่มาก่อนแต่เมืองจีนก็ไม่มีทุเรียน
อ๋อประเทศจีนไม่มีลูกเรียนนะ
อ๋อ อ๋อฟังจากไทยฟังจากไทย
ซึ่งตึกพอจากเขามาอยู่เมืองไทยเสร็จแล้วเขาก็มาได้ยินคำว่าทุเรียนทุเรียนอ่า
เขาก็เลยแลกเปลี่ยน เขาก็เลยเปลี่ยน
โอ
อ่าทอเรียน
เหรียญ
ทอเหรียญทอเหรียญ
ทอเหรียญทอเหรียญนะทอเหรียญนะ
เออไม่ใช่ถั่วเหรียญโทเหรียญ
อ่านี่ทอ อ่านี่เขาเขียนไม้ถั่วเหรียญ
อ่านี่เลยจัดผมผมตามกูรูใหญ่มาเลย
อ่า
อ้ยา
นั่นนะโอ้ร้อยนะเอ้ยเชื่อได้ไหมกู
อายาอายา
เออ
ยัยนี่ใครเอ้ยเชื่อได้ไหม
อ่าบอกไม่ได้ครับนี่เลยนี่เขาเขาไม่บอกบอกพูดถึงเพราะว่าเขาเขาว่าเขาว่าสนใจแต่ถ้า
<laughs> อ่า
ค่ะ
คำตายแบบนี้เออเขาก็นั่งดู
ได้ได้ได้ ได้ได้
แล้วก็โทรมาปรึกษาคุยกับผมตลอด
โอ้ร้อยนะ
ค่ะ
เอ
เนี่ย
อ
ทอ
ดีดี
วันนี้
เหรียญ
เนี่ย
หน้าตาพิธีกรสองคนสดชื่นดีครับ
อ่ะร้อย
<laughs>
ไม่แต่แต่ไม่สดชื่นเพื่อเหมือนสัตว์เนี่ยเรียนมาซ่องถ้วยเลย
เอามาหรือว่าคงได้ตำแหน่งด็อกเตอร์ใหม่ๆนู้น
เอ เออ
อีไว้ทฤษฎี
ได้ ก็ขอบคุณครับนี่แล้วเอ่อ ทีนี้ช่วยฟังทุกวันนะโกรธนะด้วยความเคารพ
รวยตามทุกวัน
เออด้วยความเคารพทีนี้ต้องต้องโตหลองและโตหลองให้ช่วยช่วยฟังทุกวันเพราะว่าบางทีมันมีคำที่ต้องปรึกษา
ถ้าถ้าถ้าผมไม่ไปต่างอย่างวัดกับผมฟังทุกวันนะ
อ่าได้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 แต่ว่าปันเพื่อแกอย่าลืมอย่านัดกันแล้วกันเลย
คำนี้
อ๋อไม่ลืมไม่ลืมถ้าน้องยี่ยากินยารักษาโปะนะ
น้องเออ อ่า
อ่า อ่า
พอปีมวยกินจนเบื่อแล้ว เรียกว่าจะเรียนแล้วไม่ใช่เรียนแล้วเรียน
ได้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 
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาขอบคุณครับคุณรถครับขอบคุณครับ
ครับครับครับ
ครับครับครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
นั่นคือคุณวิโรจน์สุกาโหตุนะครับ <coughs> โกโรจน์ยานัท
โกรยานัทของเรา
คุณวิโรจน์สุกาโหตุนี่
อ่ะ
กับทีมงานของ
เพลงยิว
ทีมงานเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเป็นเงี้ยวเป็นเปิดเป็นเงี้ยวกับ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 ผีน้องยุ้ย
อ่า
เที่ยวด้วยกันกินด้วยกันแล้วก็สุขทุกข์ด้วยกันแหละ
ค่ะ
แล้วเป็นทีมงานของท่านซ้อซ้อนจรีวานิชนะเขาก็เขาก็คือเขาสัมผัสมวลชนมาเขาเขาก็จะมีข้อมูลมา
ทอด ค่ะ อื
เขามีข้อมูลเขาจะให้มาเออคดีนี้แสดงว่าต้องถามใครแต่บังเอิญคนนั้นเขา
ม ค่ะ
ไม่ห้าน
จังหวัดน้ำจังหวัดน้ำ
สังวรนามไม่ไม่ห้านบอกชื่อ
สรุปว่าทุเรียนนี่ก็คือว่าเมืองไทยคือทุเรียน
ด้วย ต่อเหรียญต่อเหรียญไม่ถึงว่าไม่ใช่ถั่วเหรียญนะอันนี้คลิปีตึงงงพอเห็นถั่วเหรียญในเดียวแต่ว่าดีว่ามันเป็นต่อทุ่งถ้าเกิดว่าเป็นต่อเตานี่ปี
อ่า ไม่มันอาจจะมีเสียงแบบว่าแล้วแต่เวลาก็เอาไปบรรยัติอะไรแบบเนี้ย
อ่าทอเหรียญทอเหรียญทอเหรียญนะครับไม่เป็นไรทอเหรียญ
ถั่วเหรียญ ถั่วเหรียญ
แสดงว่าคนจีน
ถั่วเหรียญ
<coughs> สรุปที่โกโรดบอกเลยเดียวว่าคนจีนมาจากเมืองจีน
อ่า
เสร็จแล้วมันได้ยินคำว่าทุเรียน ก็เลยเรียก
ว่าไอ้ถั่วเหรียญอ่า
เป็นทอเหรียญอ่าทอเหรียญทอเหรียญอ่า
แสดงว่าไอ้กวารังอะเหมือนกันไอ้ดูเรียนเนี่ย
อ่า พลังดูเรียนดูเรียนดูเรียน
ดูเรียนดูเรียน
ส่งแสงความล่างได้ยินคำว่าลูกเรียนอ่าลูกเรียนมาถึงว่า
ก็ดูเรียน
ไปซื้อลูกเรียนว่าดูเรียนดูเรียน
มันไม่ไม่ตัวที่แบบว่าที่โทษทหารมันอาจจะฟังไม่ชัดเป็นดีมั้งจูเรียนจูเรียนเออ
อืมดีนะเออ ไม่ปลื้อเอาเป็นว่ามัน
เออนี่ก็
ของแบบนี้มันมันก็เรียกมันผิดเพี้ยนกันได้ภาษาภาษาที่ก็เหมือนกับ
ค่ะ เป็นก็ต้นตีนะ
เทว่า อันนั้นก็เรียกอะไรอะไอ้ลุงงอนั้น
<laughs> ลูกงอเรียกแรมบูตัน
อ่าแลมบูตันใช่ไหม
อ่า
นี่กับภูเก็ตเราเพี้ยนมาจากแลมบูตัน
เป็น
เป็นหมอตาล ภาษาภูเก็ตเขาเรียกหมอตาล
เปลี่ยนหมากันไปด้วย
เออหรือ
เป็นหมอตาล
เออตั้งแต่มาเลเซียเนี้ยมาเลเซียเขาก็เรียกเนี้ย
อ่า
เลมบูตันเลมบูตันเออเลมบูตันก็คือแรกคือเขาไม่เรียกเขาไม่เขาไม่เรียกเป็นภาษาอังกฤษเร็วเขาเรียกเลมบูตันมากันเลมบูตันมาถึงกิน
แรมบูตันแรมบูตัน
<coughs> กินหลงงอ
อ่า อ๋อ
อ่า ปีอ่าปีกระไดปีกระไดมาถึงไปตลาดเอ่อปีกระได
ปีนกระได อ๋อปีนกระ
ปีกระไดเอ่อเอ่อปีกระไดเต็งเต็งอ่าเลมบูตันไปไปลาดไปลาดซอด
อ่า
ไปไปแล่ไปแล่ลูกงออ่า
ปีนกระได ไปเล่นเล่นบูตันอ่าได้หลายปาร่าวันนี้
อ่าอ่า อ่าซึ่งทีนี้ <coughs> ซึ่งทีนี้ก็ เอ่อเลมบูตันก็หรือแปลงมาเป็นลูกมอตาล อ่ามัวตายโอ่งแหละนุ่มมา
อ๋อ ยังยังไม่มั่วยังไม่มั่ว
<laughs> ไม่มัวตีเอออืมเอา
<laughs> ลำบากจังไหม
อืม นี่รอจริงๆตอนนี้เราก็จะรออ่ามาแล้วมึงนะวะ
เดี๋ยวจ้ะ อุ้ยใส่รุดเสร็จเลย ค่ะ
รอฐานเลขา เลขาสมาคมเพรณกัน นะครับ
เลขาท่านสมาคมเพอรนากันนะ
อ่าผักก่อนนะผักก่อนนะผักก่อนนะผักก่อนตะกี้ก่อน
อ่ะ กาตอนนั้นกานั้นก็ป้ากันไปสำหรับคำว่าทอเหลียน
ท่อเหรียญท่อเหรียญนะครับ
ค่ะวันนี้ทอเหลียนแปลว่าทุเรียนทุเรียนค่ะแล้วก็ตอนนี้กลับมากันในช่วงของคุยกับผู้ผู้นำค่ะ
เอานะครับอืม อืมตอนนี้คุยทางโทรศัพท์